อาหารของเฮามื้อนี้น่ากินมากเลยค่ะ นี่ ซุปหัวปลี ไข่ต้ม แล้วก็ข้าวเหนียวสองสี เดี๋ยวเฮาสิไปตัดหัวปลีกันเด้อค่ะ นี่ปลีกล้วยของเราค่ะ ตัดมาเลย ชุบ อุ้ย หัวบักใหญ่เลยค่ะ นี่ อันนี้สิเป็นน้ำ เฮาสิบีบน้ำบักนาวใส่ แล้วก็ใส่เกลือพร้อมค่ะ หัวปลีเขาจะไม่ดำค่ะ ไปปอกกันเลยค่ะ จัดการปอกกันเลยค่ะ มาปอกหัวปลีกันค่ะ นี่เฮาจะปอกเปลือกมันออกค่ะ เราจะเอาจากแต่ข้างในนะคะ ปอกหัวบักใหญ่เหลือน้อยเดียวค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ แล้วจ้า เอาไปแช่น้ำบักนาวกับแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ บ่ให้มันดำค่ะ เดี๋ยวเฮาไปต้มกันเลยจ้า น้ำเดือดๆ ก็ต้มลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็จัดการคั่วพริก หอม กระเทียม ปลาทู มื้อนี้เฮาสิใส่ปลาทูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องของเฮาค่ะ มีนี่เสร็จแล้ว หอม แล้วก็มีงาขั่วพร้อมค่ะ ไปตำกันเลยจ้า นี่ ใส่หอม ใส่กระเทียมโขลกลงไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ปลาทูของเฮาลงไปค่ะ นี่ใส่ปลาทูไปเลย นี่งาคั่วของเราค่ะ หอมๆ หอมกลิ่นงาค่ะ แล้วก็ใส่หัวปลีของเฮาลงไปค่ะ สับให้มันมุ่นๆ ก่อนเด้อจ้า แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ตำๆๆ ให้ละเอียดเลยค่ะ นี่โขลกให้มันละเอียดแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ใส่ผงนัวแล้วค่อยใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ นี่ตำให้มันเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมลงไปจ้า วันนี้มีหอมไม่เยอะเลย ต้นหอมไม่มีเลยค่ะวันนี้ค่ะ โอ้ค่ะ ดูสีสันน่ากินมากเลย นี่เสร็จแล้วจ้า ซุปหัวปลีไข่ต้มของเฮามื้อนี้ค่ะ อร่อยมาก การันตีความอร่อยเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวสองสีนะคะ ข้าวเหนียวอัญชันกับข้าวเหนียวขาวนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ